ยกขึ้นได้ลูกแรกวันหนึ่งกับสามวันหนึ่งกับสาม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6ค่ะ
เอา
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4ค่ะจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 4และหลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย2 ตัวนะคะผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย2 ตัวหลักหน่วยนะคะก็คือนายอุกฤษตั้งสืบกุลค่ะผู้ร่วมก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่การตลาดบริษัทเรียลสมาร์ทจำกัดนะคะ
เฮ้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  เอามาเด้อเฮ้เฮ้เด้อ 1 2 1 6 1 7 3 6 3 7 นี่นะ หนาวเลย
และหลักสิบนะคะเป็นผู้แทนกระทรวงการคลังนะคะนายชวลิตบุญยภูสิทธิ์ค่ะนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
เราเด้อปูเด้อลูกแรก1เดี๋ยว3 1ตัว นี่1ยกแรกเด้อ1 ไม่1 ก็3
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่16กันยายนพุทธศักราช 2567เลขที่ออก
3กับ1เด้อ 3 7 3 7
3 7
3 7 3 7 3 7เอ้ย 3 7 นี่มันจังเด้งเด้งเด้ง
3 7 ครั้งค่ะ รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่ 16 กันยายนพุทธศักราช 2567เลขที่ออก3 7
โอ้ย lottery ซื้อเยอะ 3 7 3 7 3 7ตัวเน้นตัวนี้ เอ้ ยพี่น้อง จึ๊กจื้อ
รางวัลเลขหน้า 3ตัวรางวัลเลขท้าย 3 ตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย2 ตัวออกไปครบแล้วค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลที่1 เงินรางวัลรางวัลละ 6 ล้านบาทค่ะรางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1มี2 รางวัลค่ะเงินรางวัลรางวัลละ
8 7 7 7 7 3 7 3 7 3 7 แม่นบ่ล่ะ 3 7โอ้ถูกตัว 3 7 เนาะ โอ้ยใครได้มั่งพี่น้อง เต็มเต็มครับเต็มเต็ม1บน3ล่าง1บน3ล่างโอ้
100,000 บาท
มันต้องได้
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1
เอ้ย ใครได้บ้างพี่น้อง ตัวสนักสนิทสนิท จุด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 เอาไปไทยให้แน่นี่ คุณสุภาพร เจ้าไหนวะ
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้ง6หลักตกลงเป็นที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะ
ฮะ จะเจอบ้านี่
เจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการค่ะ และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง6 ลูกแล้วนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัล
เอาเส้นทางนี้ไหม นี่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 
สักทีไหมพี่
เป็นเบาหวาน จะกินตามใจปากไม่ได้ ต้องใส่ใจตัวเอง เลือกกลูเซอร่าพร้อมดื่มโฉมใหม่
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ช่วยควบคุมให้ระดับน้ำตาลอยู่ในระดับที่เหมาะสม เลือกสิ่งที่ใช่
ใครได้บ้างพี่น้อง
สลากกินแบ่งรัฐบาลขอเตือนประชาชนนะคะอย่า
ไม่ได้ค่ะอ้าว
ที่ใช้สล นำเสนอขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าจริงค่ะ
อาจารย์เล่นเน้นตัว 3 คือ 3 3 36กับ 37
เพราะตามข้อเท็จจริงแล้วไม่มีใครยอมเสียเปรียบนำเงินรางวัลที่มีมูลค่ามากกว่า
บน เน้นก็คือ 16 17มาตามสูตรอีดีตัวนี้
ไปแลกเปลี่ยนกับการขายต่อที่ได้มูลค่าต่ำกว่านะคะโปรดอย่าหลงเชื่อค่ะมิฉะนั้นท่านอาจสูญเสียทรัพย์สินจำนวนมากได้ค่ะ
เพราะหลักหน่วยมันได้6 กับ 7 ทุกสูตร เดี๋ยวบนเด้อบัดนี้
ปัจจุบันนะคะมีการหลอกลวงเกี่ยวกับการซื้อขายสลากมากมายค่ะเช่นอ้างว่าขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
16 17 เด้อบัดนี้ แต่ของแท้ มาของเรา
รางวัลที่1งวดวันที่16กันยายน
มา เอาเด้อปูเขาเด้งๆเด้อ
พุทธศักราช 2567เลขที่ออก
อย่าลืมเด้อหนึ่งเด้อหลักสิบ หนึ่งหลักสิบว่ะ
608 662
62
608 662ฟังอีกครั้งค่ะ
งวดที่แล้วเขาใส่ 63
รางวัลที่1งวดวันที่16กันยายนพุทธศักราช2567เลขที่ออก
068
608 662โดยที่รางวัลที่1มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1จำนวน2รางวัลค่ะเลขที่ถูกรางวัลคือ608
คือว่าเป็น 61 วะโอ้ย 662 โอ้ ย
661 608 661และ608 663 608 663
ครับเป็น 16พี่น้องอ่ะซ้ำนี่ก็เอาละ
รางวัลที่1ที่2ที่3ที่4และที่ 5 รางวัลข้างเคียงรางวัล
อ่ะใครได้บ้างพี่น้อง ซ้ำนี่ก็เอาละเอา lottery มาเบิ่งกันนะถึงจักใบเฮา
คือรางวัลเลขหน้า3 ตัว 2ครั้งรางวัลเลขท้าย3ตัว2ครั้งและ
ซื้อ 61 แม่
รางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งนะคะออกไปครบแล้วค่ะต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละ2ครั้งค่ะ
ซ้ำนี่ก็เอาละเนาะ อ่ะ
ต่อไปเป็นการอ่านทานผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ผู้ใดๆเนี่ยพี่น้องรายงานตัวเนี่ยนี่37
งวดวันที่ 16 กันยายน
37 37จักใบแล้วนี่พี่น้องว่า เฮ้ย37อุ้ย37 37ซ้ำนี่ก็เอาละเนาะ สองเด้งสองเด้ง น่าจะเป็น61อ่ะประมาณนี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่ ลาโอเคนะครับทุกคนโชคดีนะ ประมาณนี้นะ ดีใจด้วยครับ